กูมาแล้วไอ้เหี้ยกูถึงแล้วไอ้สัตว์กูถึงแล้วไอ้เหี้ย
3 ต่อ 3 3เห็นไหม
ท่อออกมาแล้ว
เดี๋ยวมึงขึ้นหาเพื่อนหาขึ้นปืนหาขึ้นหน่อยปืนรถอ่ะ
อยู่ไหน
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
อยู่ตรง
เพื่อนเราออก
เนี่ยพี่อยู่ทางไหน
พี่หลังบ้านแล้วเว้ยเนี่ยตรงปูนเนี่ยปูนข้อหมู
เฮ้ยมันขึ้นไปเอาศพเพื่อนมาแล้วนะสองคน
ปูนข้อหมูอยู่ไหน
อย่าปล่อยอย่าปล่อยให้มันถือโซ่อย่าปล่อย
คอกเลยเนี่ย คอกหมูอ่ะตรงใกล้ๆสามท่อนะ
เอาศพเพื่อนชุบหน่อยเอาเพื่อนศพเพื่อนชุบหน่อยศพเพื่อนชุบหน่อย
โทรศัพท์ไหมมีโทรศัพท์ไหมส่งโลให้หน่อย48649
ไม่มีพี่ไม่มี
หน่อยหน่อย
ตอนนี้อยู่ปูนข้อหมูรู้จักไหมถูกไหม
รีบๆมาเติมดิรีบๆมาเติมมาดิ
ไม่ถูกพี่ไม่ถูกผมวิ่งไปเข้าไฟเลยแล้วพี่ไปเลย
เอ้ยมึงหาเพื่อนชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย โอ้มึงอย่ามองดิเฮีย
ไม่ถึง
บนรถเราไม่มีเลยเหรอวะ
ไหว
3 ต่อ 3 ต่อ 3
ขึ้นรถหน่อยขึ้นรถหน่อย
ปืนมันหน่อยหน่อยปืนมันยิงฟรี
เล่นปืน
ไม่ต้องกลัว
จอก
กระจอกแม่มึงไงควายเกมภาพไม่ตรงไอ้เหี้ยล้นไอ้ลูกกะหรี่ ปีนข้ามกำแพงอีโมกูไอ้เหี้ย
รวมกันนะ
มีไหมพี่ถือศพไปหน่อยถือศพไปหน่อยหลัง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 พี่ถือศพไปหน่อยถือศพไปหน่อยหลังหลังหลัง ถือศพไปหน่อยปืนถือศพไปหน่อยปืนถือศพไปหน่อย ปืนถือศพไปหน่อยพี่กล้วยพี่กล้วย
กูยิงให้ตั้งเยอะไอ้เหี้ย ตรงกูอะ ไม่มีคนช่วยยิงเลย ไม่มีใครช่วยยิงให้กูเลย ไปเกมเพื่อนแม่งก็เสือกพลาดไม่ตรง
มันจะขึ้นรถนะมึงเห็นบ้านนาโนมันอ่ะมันมีนาโนนะมึงเบิร์นนาโนมันก่อนดิ
เฮ้ย เฮ้ยตั้งสติ
เบิร์นนาโนมันหน่อย
เฮ้ยมันมาจุ่มหลังบ้านนะมันมาจุ่มหลังบ้านนะพี่มาจุ่มนะกระจายหน่อยกระจายหน่อยกระจายหน่อย
สวย อย่ากระเติกอย่ากระเติกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิงได้ไหมมีของ
ไปเล่นจริงเขามาทีไรนอนตลอดเลยวันนี้ ไอ้เหี้ยก็มันเยอะชิบหายมึงให้กูสู้ยังไงมึงเห็นกูเป็นก๊อตเหรอ รถกูก็รถโง่ๆนี่ไอ้เหี้ยมึงจะเอาอะไรวะ กูรีบมาเติมเพื่อนอ่ะไปพาวมันช้ากว่ากูเลยรีบมาไง กูเห็นภาพเกมเสียงพูดมันเหมือนแบบ feel มันจะได้อะ get ป่ะ กูก็เลยรีบมาเติมไง เหมือนจะได้ก็เหี้ยแล้วมาถึงแม่งเจอแต่แม่งอะ จูไม่ดึงศพกูวะ ดึงสิดึงศพสิจู จูเออโอ้โหควายกูนึกว่าบอท
เว้ย เว้ยสักเอาสัก
โทษพี่เล็ก
ในชีวิตแบบเว้ยมองทางดิ ได้ศพแล้วถือปืนเลยเดินไปฝั่งสามท่อ ฝั่งอีพีแล้ว
พี่นัวพี่นัวศพ
เฮ้ยกูตกเพื่อนวางอีพี
เย็ดแม่ไอ้เหี้ย
มาถือศพมาถือศพ
ขวย
ตอนนี้เกลกลับมาข้างหลังก่อนนะว่าเกลกลับมาถือศพข้างหลังให้พี่หน่อยเกลนี่ตรงนี้ตรงนี้
ขี้ขวาตีไม่ได้ไอ้เหี้ยมัวแต่ติดแอนิเมชันบล็อกไอสัตว์ หน้าหี ข่วยโคตรเหี้ยเลยติดแอนิเมชันตีไม่ได้แอนิเมชันควักอาวุธอะควักเสร็จแล้วแม่งยังตีไม่ได้ไอ้เหี้ย2 วิอะเป็นควยอะไรไม่รู้ โอ้กูเซ็งว่ะแม่เย็ด แม่งลากให้กูคลิกขวาไปตีไม่ได้ไอ้เหี้ย ไอ้ดีเรายังไม่แพ้ว่ะเฮีย เรายังสู้ว่ะ ใจเราสู้จัดไอ้เฮียมาวินมึงออกคุกตู้ปลาอย่างนี้ไอ้เฮียมาวินมึงรีบมาเติมเลยนะน้อง วินซี่รีบมาเติมดิวินซี่ สวยสวยสัตว์มาแล้วกูลุกด้วยไอ้เฮียเจอกูหน่อย มือไวจัดเลยไอ้ห่าเนี่ย หวังว่ากูจะเกิดนะมึงนอนชิดศพกูขนาดนั้น
ฟังกู
ไอ้จ้าปิดดิ
ที่ผมจุ๊บพี่จุ๊บก่อน
ฟิตมาดิฟิตให้กูดิ
อ๋อเอาไปดิ
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
สามท่อที่ส่งมา
สวยสวยจัดสวยจัดเร็วเร็วเร็ว
สวยสวย
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนได้ศพเปลี่ยนปืนเลย
ฟังเขาก็อีนะวิ่งออกมาแล้วมันเอาเพื่อนเห็นปะมันวิ่งไปเอาเพื่อนแล้วหัวเหลือง
ศพต่อศพดิมันจะเอาศพเพื่อน
ชุบอยู่อ่ะคนนึง
พี่โอ๊ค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 ยิงตัวนี้ดิพี่โอ๊ค
เอาตัวไหน
ฝั่งนี้
ตายเอาเพื่อนหน่อย
กระสุนกูหมด
สามท่อดิ
เอาสาม
เฮ้ยพี่ถือส้มหน่อยพี่ตีโน่
อีกคนนึงหัวแดงหัวแดงพี่ทางแกนตาม
พี่ถือส้มหน่อย
ล้มพี่ล้มพี่ล้ม
ยิงให้แล้ว
กูโดนซ้ำ
ยิงให้แล้ว
ซ่อมรถดิมึงซ่อมรถหาศพเพื่อนดิมึง เฮ้ยมึงซ่อมรถขึ้นดิ
เปลี่ยนปืนเลยเพื่อนฟังกูมาสามท่อ ดี ได้ส่งมาฝั่งสามพ่อเดินมาฝั่งสามพ่อเพื่อนเดินมาฝั่งสามพ่อเดินมา
ศพเปลี่ยนปืน
แต่
มันไล่ปืนมันรถมันดิเอาให้หมดเลย
ซ้ำค่อยซ้ำค่อยซ้ำทีละคนค่อยๆซ้ำทีละคนใจเย็นยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
สามท่อนะพี่มีลงตัวนึง
ขอปืนขอปืนมาฝั่งสามท่อดิเพื่อนวนบ้านเราหน่อย
เอามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยฝั่งสามท่อ
มันจะถึงบ้านมันจะถึงบ้านรีบๆยิงรีบๆยิงอย่าให้มันไปถึงบ้านเรา
เราออนฟุตเยอะเกินเว้ยมันต้องขึ้นรถหน่อย
ขึ้นหน่อยปืนรีปืนหน่อยเฮ้ย
ยิงจนกระสุนหมดแล้ว
นาโนดินาโนดินาโนใส่นาโนกันนี้
ซ้ำเองซ้ำต่อหัวเหลืองซ้ำต่อ
เอาน้ำมันชุบออก
มีนาโนปัดเลย
ศพนี้นะพี่มุกศพกระสุนหมดวะพี่
ขึ้นดิ
การตัวบนรถไหนให้
ขึ้นรถไม่ได้
มา
พี่มาฝั่งสามท่อหน่อยมาฝั่งสามท่อหน่อย
ไฟมาหน่อยปืนไฟมาหน่อย
ซ้ำอย่างเดียวซ้ำ
ใน
ไฟซ้ำมีดออกซ้ำมีดออก
สามท่อรถซ้ำด้วยเนี่ย
ไอถือปืนเลย
ที่ไหนดิ
โฟกัสกลางไฟด้วย
เล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไปรีเพื่อนด้วยนะหาเพื่อนรีเพื่อน
ไอ้เฮียโดนยิงจากไหนไอ้เฮียหลังมา
พี่มาฝั่งสามท่อหน่อย
มาหน่อยมาหน่อยหลังหน่อยมาหน่อย
ฝั่งสามท่อมึงยิงเลยดิไม่งั้นมึงโดนนะมึงโดนนะไม่งั้นมึงโดนแก้นะ
เลย
หลังอีกหลังอีกยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยเม็ดนึงเม็ดนึง
มาตรงสามท่อเนี่ยแม่มึงโดนมึงแก้นะ
ไอหัวแดงมายิงมันดิแม่งยิงแม่งไอ้ซ้ำแม่ง
ยิงกดอ่ะโดนยิงกดอ่ะ
เฮียบนรถแม่งปวดว่ะ
ใครจับปืนเก่งๆมึงไปจับดิกูยิงไฟกลาง
เพื่อนตายชุบเพื่อน
คืออะไรคืออะไรครับ GM บอกกูทีคืออะไร
เพื่อนเพื่อนโดนซ้ำในไฟอ่ะยิงให้เพื่อนหน่อย
ตินยิงต่อติน
คืออะไรครับ GM
เพื่อนเนี่ยยิงไงเพื่อน
มึงต้องหาขึ้นรถเว้ยตอนเนี้ยปืนอ่ะ
ไม่ปืนใครมีใครเล่นปืนอ่ะพี่ขึ้นรถหน่อยขึ้นรถเลยหน่อย
นี่
ขึ้นเลยอยากโฟกัสก่อนขึ้นรถกันหน่อยปืนอ่ะ
ปืนพยายามหารถปืนพยายามหารถ
อะไรวะไอ้เหี้ยมโนไอ้ควาย
รถรีรถรีรถขึ้นรถปืน
ฝั่งนอกเมือง
ชุบแล้วกูชุบแล้วหน้ากากยายคาบุกิกูชุบแล้ว
หารถขึ้นหน่อยปืนหารถหน่อย
มึงได้ไปฝั่งสามท่อนี้ได้ไปฝั่งสามท่อนี้ได้
มันพังอ่ะ
โอ้ยแยะใครสอนวะแทงยาวงั้นอ่ะ
ฟังปืนมันเยอะปืนมันเยอะปืนมันเยอะฝั่งนอกเมืองอ่ะปืนมันเยอะ
เอ้กูชุบไปโปเต้แล้วกูชุบโปเต้แล้ว
ไอเวทไอแข้งหมายควายไอเวท
ไอ้ทะเลทะเล
ที่นี่เขาทำเหี้ยอะไรมาเนี่ยมึนชิบหายเหี้ยถือปืนก็ฟรีไอ้ควาย
แพ้เฉยเลยอะไรวะ
ควาย
โดนกูอีโมยังพูดอยู่ได้ควายไอ้เหี้ย
ไอ้รั่วมึงเล่นอะไรของมึงน่ะ
เฮ้ยยิงแม็กซ์เล่นฝั่งขวาหน่อยมายิงฟรีสีดำ
ไอ้เหี้ยตรงผมยิงอย่างค้ำอ่ะไอ้เหี้ยตรงนี้แพ้ควยปืนบนรถไม่มีเลยเหี้ยโอ้สภาพมึงไม่หารถกันเลยอ่ะปืนออนฟุตเต็มตีนเลยอ่ะถนนอ่ะปืนบนรถมันแม่งลืมเลยควยมีแลมโบอยู่แต่กู้ไม่น่าได้ละตายหมดละกูได้อยู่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 เห็นกูไหมไอ้เหี้ยเอากูหน่อยก็ได้ปล่อยมันอุ้มกระโดดหนีไปกูไม่มีใครอุ้มไอ้เหี้ยเมากูเนี่ย
ลงมาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ยังไง
ไอหัวแฟชั่นมันล็อกไม่ได้นะหัวแฟชั่นมันล็อกไม่ได้นะมันล็อกไม่ได้ตัวมันบั๊กตัวมันบั๊ก
เรื่อยเรื่อย
รีเพื่อนไปรีเพื่อนไปปลดรถให้อยู่
เยอะเยอะกูชบอยู่กูชบอยู่
แฟชั่นมันล็อกไม่ได้นะหัวเหลือใครวะน่ะ
มึงเอารถเก๊เอา
มันล็อกไม่ได้เว้ยมันล็อกไม่ได้เว้ย
มึงบอกมันดิตัวมันบั๊กมึงก็บอกมันดิตะโกนบอกไปดิ
สี่คนเลยไม่ชูป่ะเพื่อนเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยนี่ตรงถนนเนี่ย
มึงเอาศพมันออกดิมึงชุบเพื่อนเอาศพมันออกดิ
ผมมึงชนยิงเรื่อยๆไอ้เหี้ย
อยู่บนรถเยอะนะเว้ยมึงหารถขึ้นรถเอามันดิ
เย้กระสุนหมดละ
เพื่อนหลังบ้านโดนเอาไปอ่ะ พี่ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยโดนซ้ำอยู่
โดนยิงนะโดนยิงนะ
มึงหาเพื่อนมึงหาเพื่อนมึงเลี้ยเต็มวอลมึงจะเต็มวอลแล้วมึงหายเต็ม
หาเพื่อนดิหาเพื่อนหาเพื่อน
เพื่อนอยู่ข้างหลังเพื่อนอยู่ข้างหลังยิงให้หน่อย
เป็นรถอ่ะ
มันมาชุบอยู่ฝั่งนี้ฝั่งทางเข้าเมืองเนี่ยไปมาเลยขอโทษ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 ยิงได้ยิงให้หน่อยด้านหลังอ่ะจะโดนซ้ำอ่ะตรงวง EMP อ่ะ
เอาเพื่อน
บนรถเขาเยอะมากเลยนะ
เพื่อนหารถขึ้นได้ไหม หาซ่อมรถดิมึงหาซ่อมรถ
ไฟกลางมึงอย่านัวกันดิมึงอย่านัวกันดิมึงเล่นกันหน่อย
เห็น N N X มันวะ
ปืนหารถขึ้นนะ
วงนอกเรายังอยู่มะ กูโดน
มีน้อง
กลับไปมาเอากระสุนอยู่
มึงต้องยิ่งเล่นแล้วก็มึงก็ยิ่งดันขึ้นไป
กูชูไปทันเดอร์
ต่อศพมันดิมึงต่อศพมันดิมึงต่อศพมันดิใครล้มก็ต่อดิ
สามคนนึงพี่ล้มอยู่
เพื่อนหน่อย
นี่ได้
เพื่อนหน่อย เฮ้ยเพื่อนไหล
โอ้ยเยอะมาก ไอ้ตีแคสเหรอเมื่อกี้นี่ไทวินอุ้มอยู่อ่ะ
กลับไปเตียงในหน่อยพี่บอง
ชิบหายปืนเราไปหมดละไอ้เหี้ยนี่ซ้ำฟรีเลยไม่ล้มเลยเฮ้ย
ยิงผมหน่อยได้ไหมยิงผมหน่อยได้ไหม
ไม้มาได้ปะพี่บอลถือไม้ลงมาเล่นได้ปะ ปืนลอยนี่แล้ว
โอ้ยโดนแล้วว่ะ
มันเยอะมันเยอะ ชุบแล้ว
กูบอกแล้วมึงไอ้ตัวรั่วเลยมึงอ่ะไอ้ขยะ
ปืนโดนแดกซวยเออไอ้เหี้ยซ้ำคิวเลย
มันจัด
ปืนเราไม่เอาอะไรเลย เอาอยู่นะ รีได้สองรอบอ่ะ เอาเรื่องเยอะปืนเราอ่ะ มันมีเวลาคงเวลาคุกไม่ใช่ไม่ใช่ มันต้องบอกว่าอะไรวะ เวลาตู้ปลามันเวลาตู้ปลาด้วย มันกว่าจะเซ็ตรถมาเติมได้อะไรได้ มันโอ้โหนานอ่ะ กว่ามันจะหารถหาอะไรมา มันช้าไง มึงดูดิ กูขับรถอะไรมา นาโนก็ไม่ได้ซ่อมไอ้เหี้ย เอานาโนหนึ่งโง่ๆมาเล่นน่ะ รีกลับมาได้สองรอบปืนเราเอาเรื่องอยู่ปืนเราอะ ปืนเราเล่นดีอยู่ ถ้าเล่นไม่ดีมันโดนตั้งแต่รอบแรกแล้วตั้งแต่ผมตายชีวิตแรกแล้ว ชีวิตแรกที่ผมตายคือแบบเพื่อนเราล่วงหมดแล้วอะ ผมได้ยินเสียงในวอลพูดเหมือนแบบมีทรงไงกูรีบขับรถไอ้เฮี้ยโง่ๆนั่นมาแม่งโอ้โหที่ไหนได้แม่งไม่มีควยอะไรเลย แม่งลืม โดนซ้ำกันเป็นผักเป็นปลากูยิงช่วยให้ทั้งนั้นอ่ะไอ้เหี้ย รถกูโดน EMP โง่ๆอ่ะ <laughs> กูต้องลงเล่นปืนภาคพื้นแล้วก็ไล่ยิงให้อ่ะ ผมว่ามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะจริงๆแล้วอะ แก๊งเราแม่งมึนกว่าไอ้เหี้ยถ้ามันไม่ค่อยติดมึนนะผมว่าไหววะ ปืนบนรถเราสู้แม่งไม่ได้ปืนบนรถเราไหวนะมึงไอ้เหี้ยหวานเจี๊ยบกูบอกเลย หวานเจี๊ยบโมเยล
นี่ศพได้ไหมคะ
ผมไม่ได้รีนาโน2ไม่ได้เอารถแบบเป้งๆมาไม่ได้มีนาโนไม่มีกระสุนไงแม่งมาแบบ
เวทกับโรงพยาบาลหนึ่งเคสค่ะ
ตัวโล้นๆอ่ะ กลัวมาเติมเพื่อนไม่ทันอ่ะ เสียดายไปเนี่ย
แก๊งอะไรคะ เดี๋ยววะ รับ
เล่นดีเลยปืนเราเล่นดีครับอย่าไปว่าปืนเราเลย มันแค่เล่นดีกว่าแค่นั้นเองปืนเราเล่นดีแล้ว ถ้าปืนเราเล่นไม่ดีเราแพ้ไปนานแล้วครับอันนี้เรา reset กลับมาได้2รอบอะ ผมว่าปืนเราโอเคแล้ว เรา
ให้เขามาติดต่อพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
เล่นไปเรื่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆผมว่าน่าจะ
ไม่มีใครสอบให้
เฟี้ยวแล้ว เล่นไปเรื่อยซ้อมไปเรื่อยปืนเราก็ perfect แล้วผมว่า ปืนเราเล่นดีแต่ว่ามันเล่นดีกว่ามันต้องดีมันต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ ประสบการณ์มันโฮปมันเยอะกว่าใช่ครับมัน โอ้ไอ้เหี้ย มันเล่น story ใหีญ่ไป
ม โฮปหน้าโรงพยาบาลไหมจ๊ะ
MKK LK กระทืบแซมบ้าโอ้
ค่ะจ้า เอ้า